อ่าครับก็ต้องสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผมชัดอวโลนะครับอยู่ในช่วงรีวิวนักเตะน่าใช้ของเกม FIFA Online สาม นะครับผม อ่าวันนี้อยู่ในคิวของเอเดสันคาบานี่นะครับผมปีบอลโลกนะครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมตลอดมานะครับที่คอยติดตามคลิปของผมแล้วก็คอย อ่าสนับสนุนผมตลอดมานะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผม ครับ ก็มาดูกันที่ สถานะเริ่มต้นก่อนนะครับผมสถานะเริ่มต้นนะครับก็ดูได้ตามรูปที่ท่านเห็นบนจอได้เลยนะครับ ก็ รูปนี้ตามนั้นเลยนะครับผม ครับก็ต้องขอบคุณรูปรูปข้อมูลจากเพจ FIFA Online สาม Data นะครับซึ่งเป็น พันธมิตรของ Channel เรานะครับผมเมื่อกี้เสียงเฟซนี่ของผมเองนะครับไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไปดูนะครับผมของผมเองต้องขอโทษด้วยครับไม่ได้ปิดเฟซก่อนลืม นะครับมาดูกันที่จุดเด่นกับจุดด้อยนะครับเป็นนักเตะที่ขยันวิ่งหาช่องเข้าทำดีมากๆนะครับการเข้าฮอตเนี่ย เป็นจุดขายของคาบานี่เลยนะครับผมมีความเร็วสูงนะครับหมดแรงยากนะครับผมสามารถสลัดตัวประกบได้อย่างดีนะครับแล้วก็คล่องตัวดีนะครับบังคับไม่ยากนะครับผม แล้วก็ปฏิกิริยาเนี่ยค่อนข้างไวนะครับ ความสามารถในการทำประตูเนี่ยเท้าขวาของเขาเนี่ยแรงและคมมากๆนะครับผมและลูกกลางอากาศเนี่ยจะทำได้เฉียบขาด แล้วถือเป็นลูกหากินได้เลยนะครับผม จุดด้อยนะครับความแม่นยำในการต่อบอลช่วงเวลแรกๆนะครับ อาจจะ ไม่ค่อยเข้าตานะครับผมทิศทางเนี่ยจะมั่วๆซั่วๆไปนะครับ จังหวะเบียดบอล นั้นนะครับพยายามอย่าเบียดกันนานๆเพราะว่าในช่วงเวลแรกๆเนี่ย อาอาจจะเสียบอลได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ สรุปนะครับเป็นกองหน้าที่คุ้มค่าอีกตัวหนึ่งนะครับอาวุธในการจบสกอร์ครบครันนะครับ ผมมองว่าแนะนำหาปีกที่เปิดบอลคมๆมีสปีดดีๆในจังหวะสวนกลับเนี่ย แล้วก็สามารถทำประตูได้ด้วยนะครับผมมองว่า คาบานี่เนี่ยเป็นคำตอบให้ท่านผู้ชมได้อย่างดีนะครับผมแล้วก็ถ้าจังหวะเปิดธรรมดานะครับ เท่าที่ผมเล่นมานะครับก็พอ ก็พอแย่งแย่งที่จะหม่งกับกองหลังได้นะครับผมซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็พยายามใช้จุดเด่นของเขาให้ดีนะครับ อ่าเป็นเป็นเป็นตัวนักเตะที่อันตรายมากๆนะครับหากเล่นจังหวะบอลสวนกลับเนี่ยหมดแรงยากอันตรายในกรอบเขตโทษนะครับและเขายัง อ่า ประมาณว่าความเหนื่อยเนี่ยลดลงไป ยากมากๆเลยนะครับเป็นตัวที่อึดอึดพอสมควรเลยนะครับผม ครับมาดูที่พลังแฝงกันบ้างนะครับ พลังแฝงอย่างแรกนะครับก็คือนักเตะมีความพยายามที่จะอ่า เจาะป้องกันกับดักล้ำหน้าได้ดีนะครับแล้วก็ สองนะครับเพิ่มอัตราความสำเร็จในการแม่นยำในการยิงบอลระยะไกลนะผมก็มีอยู่สองอย่างนะครับสำหรับเอเลสันคาบานี่ปีบอลโลกนะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่าพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวนี้ราคาก็ไม่แพงมากครับ ตอนนี้น่าจะล้านต้นๆหรือเปล่าไม่ได้เช็คราคา นักเตะเลยนะครับผม ครับก็ยังไงถ้าอยากให้ผม รีวิวนักเตะตัวไหนนะครับก็เข้ามาที่ Facebook ของเพจนะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับแล้วก็ข้อความมาได้เลยนะครับผมแต่ถ้าโพสต์หน้าวอลเนี่ยผมจะไม่ค่อยเข้าไปอ่านเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับผมก็ข้อความมาผมจะตอบเร็วกว่านะครับผม ครับแล้วก็ มีบริการใหม่จาก จากผมนะครับ อ่าเป็น รับกดจำลองลีกนะครับผม สามร้อยนัดเนี่ยเก้าสิบทูนะครับผมห้าร้อยนัดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบทูนะครับ แต่ต้องมีมีมีการ์ดจำลองลีกให้ครบนะครับผมครับก็ไม่มีความเกรียนในตัวผมแน่นอนครับเชื่อใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ครับก่อนจะจากกันไปก็ต้องขอบคุณเพจ FIFA Online สาม Data นะครับแล้วก็เพจ FIFA Online สาม ตลาดซื้อขายนักเตะนะครับซึ่งเป็นเพจ พันธมิตรของเราตลอดมานะครับผมครับยังไง วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบายครับ